ชูรส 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 ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ข้าวคั่วใส่ลงไปครับ พริกผงใส่ลงไป น้ำปลานิดหน่อย น้ำปลานิดหน่อยพี่น้อง ดี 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 ใส่ลงไป มาคน แล้วก็เฮ็ดแฉ่นๆ หน่อยนะ มาครับ มื้อนี้ก็บ่ต้องเว้าหยังหลายพี่น้อง ลาบอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง ลาบอีกคือเก่ามื้อนี้ครับผม ลาบอีกคือเก่า นี่เป็นเพี้ย เพี้ยที่เฮาต้มแล้วนะครับ ต้มแล้วกินข้าวนำกันพี่น้องมื้อนี้พี่น้อง เอาไปก่อน ซอยกัน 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 เอาง่ายๆ ไป ชูรส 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 ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ข้าวคั่วใส่ลงไปครับ ข้าวคั่วใส่ลงไป พริกผงใส่ลงไป ดี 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 คนๆ มากัน เอ้ย มื้อนี้พี่น้องเอ้ย คนๆ คนก็เข้ากันพี่น้อง คนหรือโคเลหรือหยังละ โอ้ ซอยห่างซอยถี่ซกเล็กเด้อทั้งหมดนี่พี่น้อง ใบหอมเปรย์ ผักชีฝรั่ง ใบเขียวเลื่อย ใบหอมเปรย์ เอาละพี่น้อง ใส่ใบหอมเปรย์ลงไป นี่ก็จะเป็นหอมผักชีนะพี่น้อง ใส่ลงไป ใส่หอมผักชีลงไป เฮ้ยพี่น้อง ใส่ลงไป มาคน มันเราก็เฮ็ดแฉ่นๆ แน่นะพี่น้อง แฉ่นๆ จักหน่อย เด็ดใบนี่ใส่น้ำจักหน่อยพี่น้อง เนี่ย เพิ่มความ ตัดความคาว เอา นี่เขาก็จะเอาไว้แกล้ม นี่ละพี่น้อง เรียบร้อย เอา ชิมมันก่อนบัดนี้พี่น้อง